สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูชวีวรรณสิริธรนะคะ ในหน่วยฤดูฝนค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะจัดประสบการณ์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อ และวิธีใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในหน้าฝนกันค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 ร่ม ใช้กางป้องกันฝนไม่ให้ตัวเปียกฝน นอกจากใช้ป้องกันการเปียกฝนแล้ว ร่มยังสามารถช่วยป้องกันแสงแดดได้อีกด้วยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 เสื้อกันฝน ใช้สวมใส่เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเปียกในขณะที่ฝนตกค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 รองเท้าบูท ใช้ใส่ในขณะที่ฝนตก เท้าของเราจะได้ไม่เปียกโคลน และเท้าจะได้ไม่โดนเชื้อโรคที่มากับฝนค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 4 ถุงดำ ถุงดำนำมาตัดเป็นเสื้อ สามารถสวมใส่ป้องกันฝนได้นะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 5 ถุงพลาสติก ใช้คลุมศีรษะป้องกันไม่ให้ผมเปียกฝน เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันฝน ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู และยังมีอุปกรณ์อีกมากมายนะคะ ที่เด็กๆสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อป้องกันฝนในขณะที่ฝนตกได้อีกมากมายนะคะ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถบอกชื่อ และวิธีใช้อุปกรณ์ต่างๆได้ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากเตือนเด็กๆว่า ในขณะที่ฝนตก ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เด็กๆไม่ควรออกจากบ้านกันนะคะ เพราะอาจเกิดอันตรายจากฝนตกได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ